สวัสดีครับ เกษตรหลังบ้านวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมสวนหลังบ้านของผมนะครับ ว่าผมได้ปลูกอะไรไปบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวให้เชิญชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สักครู่นะครับอ้าว อ้าว นี่ครับ ผมปลูกนะครับมี มะพร้าวนะครับ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสองปีแล้วนะครับสองปีนะครับอ่าสองปี พื้นที่ข้างหลังบ้านผมนี่มีประมาณอยู่สักสองงานนะครับสองงานนะครับ ก็จะมีมะพร้าวอ่าต้นอันนี้ อินทผลัมนะครับอันนี้ปลูกได้สักปีนะครับปีกว่านิดนึงนะครับ อ่า ก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับไว้ปลูกไว้ให้ ให้สับให้ไก่กินนะครับ หรือกินกล้วยนะครับ ก็จะมีฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี้ปลูกไว้อยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ปีนี้น่าจะ เข้าปีที่สองนะครับพร้อมกับมะพร้าวเหมือนกันนะครับมะพร้าวผมมีอยู่ห้าต้นนะครับ ฝรั่งนี้ก็ ประมาณสิบกว่าต้นนะครับเพราะว่า เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับฝรั่งเนี่ยผม เก็บผลผลิตนะครับไว้ได้กินแล้วครับผม เราเดินมาชมสวนนะครับ ระบบน้ำนะครับก็จะมีระบบน้ำหยดนะครับ มีให้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวชมรอบๆนะครับ ก็จะมีกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมก็ปลูกไว้นะครับมีอยู่ สอง สองต้นนะครับสองกอนะครับ ก็จะมี เล้าไก่นะครับผมทำเล้าไก่ไว้นะครับ ส่วนรายละเอียดของเล้าไก่เดี๋ยวชมนะครับ อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เล้าไก่แบบราคา แค่พันห้านะครับ พื้นที่สองงานนะครับเพิ่งทำได้ประมาณ สองปีนะครับเป็นที่นี่เป็นดินถมนะครับ เป็นดินถมมานะครับก็จะ แร่ธาตุอาจจะไม่ค่อยมีนะครับผมก็ใช้ ปุ๋ยคอกนะครับรองพื้นในการปลูก สิ่งต่างๆนะครับนะ สองปีเนี่ยระบบน้ำนะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมปลูกไว้ก็จะมี ทุเรียนนะครับทุเรียนลงไว้อยู่ เก้าต้นนะครับ เก้าต้นนะครับ ปลูกไว้ อ่าไม่ถึงปีนะครับเพิ่งปลูกประมาณช่วงเดือน อ่าน่าจะ มิถุนากรกฎาที่ผ่านมานะครับปลูกไว้อยู่เก้าต้นนะครับ ก็จะมีต้นกล้วยนะครับเป็นต้นพี่เลี้ยงไว้นะครับ ไม่รู้ว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ มะพร้าว มะพร้าวมีห้านะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของมะพร้าวคือมีด้วงมาเจาะนะครับ มีด้วงมาเจาะ วิธีแก้ของผมก็ผมจะซื้อลูกเหม็นนะครับ ลูกเหม็นมาใส่นะครับก็ช่วยได้นะครับลูกเหม็นมาใส่ปุ๊บ ด้วงเรื่องอะไรไม่ไม่มาเลยนะครับ ตอนนั้นโอ้ยเกือบตายนะครับไม่ได้เจอเจอถ้าเจอช้าไปนี่ตายนะครับ ก็ ทำลายด้วงแล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาลูกเหม็นมาใส่นะครับก็จะ ช่วยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะมีอ๋ออีกอีกนี้ตรงนี้ครับมี ปลูกแก้วมังกรไว้ด้วยนะครับ ปลูกแก้วมังกรไว้ สิบหกเสานะครับสิบหกเสา ข้างหลังตรงนั้นจะเป็นแท้งน้ำนะครับ ใช้ ถังสองร้อยลิตรนะครับถัง ถังสองร้อยลิตรเนี่ยครับผมก็เจาะรูนะครับเชื่อมต่อนะครับ เป็นระบบน้ำก็จะปั๊มน้ำจาก ข้างหลังบ้านตรงนั้นจะเป็นคลองนะครับก็ดูดขึ้นมาใช้ได้บ้างนะครับใช้ได้นะครับ เมื่อกี้บอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ ผมทำก็คือมี บ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ บ่อเลี้ยงปลาดุกของผม มาชมนะครับ นี่บ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ มีจอกนะครับ แล้วผมใส่ แหนแดงเข้าไปด้วยนะครับเพื่อขยายพันธุ์ผมซึ่งซื้อมา ผมใส่นะครับ เพื่อเป็นอาหารของไก่นะครับ ไม่รู้ปลาดุกกินด้วยหรือเปล่านะครับ บ่อตรงนี้นะครับเป็นบ่อผ้ายางนะครับ ความยาวก็ประมาณสามเมตรนะครับกว้างน่าจะสองเมตรครึ่งนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ่อที่ผมเผาถ่านนะครับ แล้วก็ เผาถ่าน แล้วก็ผมก็ เผา ไม้ลำไยแล้วครับเมื่อก่อนตัดไม้ลำไยนะครับถมที่ครับก็เอามาเผาถ่านเผาถ่านเสร็จเป็นหลุมไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยทำเป็นบ่อปลาซะเลยนะครับอ่า ก็เลี้ยงปลาดุกนะครับไว้พอกินได้นะครับได้อยู่เลี้ยงตอนนั้นเลี้ยงไว้สองร้อยตัวนะครับ ก็กินได้นะครับอ่า ตรงนี้ก็เป็น ทุเรียนนะครับ สาย ระบบน้ำตรงนี้ผมใช้ ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเคยใช้แบบสี่หุนนะครับมันเล็กเกินไปนะครับ น้ำมันน้อยนะครับ เลยซื้อซื้อท่อขนาด หนึ่งนิ้วมาเปลี่ยนนะครับ อ่า เราชมสวนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้กล้วยหอมนะครับเพิ่งแยกแยกมาปลูกนะครับ อ่านี่กอกอแม่มันได้ ได้สองเครือนั้นนะครับมีอยู่ตอนเอามาตอนมาปลูกมีอยู่สองต้นนะครับปลูกได้แล้วก็ขยายมา อ่าตอนนี้ขยายมาค่อยๆทำไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ก็เป็นเล้าไก่เนาะ เนี่ยครับ เกษตรหลังบ้านนะครับ ก็มีเวลาก็ทำหลังบ้านนะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด ทำไปทีละอย่างสิ่งที่เองชอบนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะครับ ใช้พื้นที่ครับ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆ มีความสุขกับการที่เราดูมันเจริญเติบโตทุกๆวันนะครับ มีมะม่วงด้วยนะครับ ก็จะมีอินทผลัมก็ปลูกนะครับ ตอนนี้ซื้อส้มโอมาแต่ยังไม่ได้ลงนะครับซื้อส้มโอมาปลูกอีกสักสองต้น นี่นะครับ สำหรับใครที่มีพื้นที่ว่างนะครับ หลังบ้านสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เอาเป็นไอเดียนะครับ มีความสุขนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิด สำหรับเกษตรหลังบ้านวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะอัพลงนะครับ ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ